คุณเคยได้ยินเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์แห่งกรุงเก่า ผู้สามารถหยั่งรู้อาการป่วยไข้ของผู้คนได้ แม้เพียงได้ยินแค่ชื่อโดยมิต้องพบหน้าหรือไม่ครับ เรื่องราวเช่นนี้ไม่ใช่นิทานปรัมปรา หากแต่เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา ถึงบารมีธรรมอันน่าอัศจรรย์ของหลวงพ่ออ่ำอินทปัญโญ หรือพระพุทธวิหารโสพล แห่งวัดวงค้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ผู้เชี่ยวชาญสรรพวิชา และผู้เป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนนับไม่ถ้วนในยุคสมัย ที่บ้านเมืองกำลังก้าวสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ วันนี้เราจะพาท่านย้อนเวลากลับไป สัมผัสเรื่องราวชีวิต ปฏิปทา และมรดกธรรมอันล้ำค่าที่ท่านได้มอบไว้แก่แผ่นดิน ในรายการ ตำนานเกจิ เรื่องราวของหลวงพ่ออ่ำเริ่มต้นในช่วงปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อเนื่องถึงต้นรัชกาลที่หก นี่คือยุคทองของพระเกจิอาจารย์แห่งกรุงเก่าอย่างแท้จริง พระนครศรีอยุธยาในเวลานั้น ไม่เพียงเป็นราชธานีเก่าแก่ แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจ ศูนย์รวมแห่งศรัทธา ที่ประทับของพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมแก่กล้าจำนวนมาก พระพุทธศาสนาได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูอย่างสูงยิ่ง แม้แต่องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้า ก็ทรงมีพระราชศรัทธา เสด็จประพาสมายังวัดต่างๆอยู่เนืองนิด มีบันทึกว่า พระองค์เคยเสด็จมากราบนมัสการหลวงพ่อฟัก วัดธรรมิการาม และหลวงพ่อฟักองค์นี้เอง คือพระอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่หลวงพ่ออ่ำ แม้ประวัติส่วนตัวโดยละเอียดของหลวงพ่ออ่ำจะเลือนลางไปตามกาลเวลา ดังเช่นพระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตหลายรูป ที่เรื่องราวมักถูกจารึกไว้ในหัวใจของผู้คน มากกว่าบนแผ่นกระดาษ แต่สิ่งที่เรารู้แน่ชัดคือ ท่านดำรงสมณศักดิ์ที่พระพุทธวิหารโสพล และเป็นเจ้าอาวาสวัดวงค้องแห่งนี้ ตัวตนและยุคสมัยของท่านปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อเราทราบว่าท่านเป็นพระเถระร่วมสมัยกับสองปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงเก่า นั่นคือหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการาม และหลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์ ยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังเป็นพระอาจารย์โดยตรงของหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ พระเกจิผู้โด่งดังอีกรูปหนึ่ง การเชื่อมโยงเหล่านี้เองที่ยืนยันสถานะอันสูงส่งของหลวงพ่ออ่ำในหน้าประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาแห่งอยุธยา ท่านคือศิษย์ของพระที่รัชกาลที่ห้าทรงนับถือ สหธรรมิกะของหลวงพ่อกลั่น และพระอาจารย์ของหลวงพ่อขัน รากฐานอันมั่นคงนี้เอง คือจุดเริ่มต้นของตำนานแห่งวัดวงของ ปฏิปทาอันเป็นเลิศของหลวงพ่ออ่ำคือสิ่งที่ทำให้ท่านเป็นที่รักและเคารพอย่างสูงสุด คุณธรรมที่โดดเด่นที่สุดคือ เมตตาธรรมอันแผ่ไพศาล ไม่เพียงต่อมนุษย์ แต่ต่อสรรพสิ่งทั้งปวง มีเรื่องเล่าว่า ใต้ถุนกุฏิของท่านนั้น เป็นที่พึ่งพิงอันปลอดภัยของสัตว์น้อยใหญ่มากมาย และวัดปฏิบัติที่น่าเลื่อมใสยิ่งกว่านั้นคือ การบิณฑบาตชีวิต หากท่านทราบว่าใครจะฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหาร ท่านจะยอมสละปัจจัยส่วนตัว ขอซื้อชีวิตสัตว์เหล่านั้นไว้โดยไม่เกี่ยงราคา สะท้อนถึงหัวใจอันเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างแท้จริง และจากเมตตาธรรมนี้เอง ได้นำไปสู่ความสามารถอันน่าอัศจรรย์อีกประการหนึ่งของท่าน นั่นคือญาณหยั่งรู้อาพาธ ตำนานที่เล่าขานกันปากต่อปาก และเป็นที่จดจำมากที่สุดคือ ความสามารถในการวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ โดยมิต้องพบหน้าผู้ป่วย กล่าวคือ หากมีใครเจ็บป่วย ญาติพี่น้องเพียงเดินทางมาที่วัด นำแค่ชื่อของผู้ป่วยมาบอกแก่ท่าน หลวงพ่ออ่ำจะสามารถบอกอาการของโรคได้ถูกต้อง พร้อมทั้งให้ชื่อยา เพื่อไปจัดหาจากร้านสินแส หรือร้านขายยาจีนแผนโบราณได้ทันที ความสามารถอันน่าทึ่งนี้เป็นที่เลืองลือไปไกล จนแม้แต่แพทย์แผนปัจจุบันในยุคนั้นยังให้ความเคารพศรัทธา แสดงให้เห็นถึงญาณทัศน์อันแก่กล้าที่สามารถยังรู้ได้เกินขอบเขตของประสาทสัมผัสปกติ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เกิดจากพลังจิตที่ฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยม ปฏิปทาในฐานะผู้รักษาเยียวยา ทั้งทางกายและทางใจนี้เอง ที่หล่อหลอมศรัทธาอันมั่นคงของผู้คนที่มีต่อท่าน และส่งต่อไปยังวัตถุมงคลที่ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสก เรื่องราวการวินิจฉัยโรคจากทางไกล ทำให้ผู้คนเชื่อมั่นว่าพลังจิตของท่าน สามารถทะลุทะลวงอุปสรรคและระยะทางได้ นั่นย่อมหมายถึงว่า วัตถุมงคลของท่านก็ย่อมมีอานุภาพในการปกป้องคุ้มครอง จากภัยที่มองไม่เห็น และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน นี่คือที่มาของพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดปลอดภัย ที่ไม่ได้เกิดจากความงมงาย แต่เกิดจากความเชื่อมั่นในคุณธรรม และพลังจิตอันบริสุทธิ์ขององค์หลวงพ่ออ่ำอย่างแท้จริง มรดกอันเป็นรูปธรรมที่หลวงพ่ออ่ำได้ฝากไว้ และเป็นที่แสวงหาอย่างสูงในวงการพระเครื่อง คือวัตถุมงคลที่ท่านได้สร้างและอธิษฐานจิตปลุกเสก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญรุ่นนี้ถือเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกและรุ่นที่โด่งดังที่สุดของท่าน สร้างขึ้นราวปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ด้านหน้าเป็นรูปจำลององค์พระพุทธชินราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลก ลักษณะเหรียญเป็นทรงกลม มีการจัดสร้างหลายเนื้อหา ทั้งเนื้อฝาบาท ทองเหลือง ตะกั่ว และกะไหล่ทอง สะท้อนถึงการสร้างหลายวาระ หรือการนำโลหะมงคลมาร่วมทำบุญของศิษยานุศิษย์ เอกลักษณ์สำคัญที่นักสะสมใช้เป็นจุดสังเกตคือ ขอบสตางค์หรือขอบเหรียญที่มีรอยหยักคล้ายเฟือง และห่วงเชื่อม ซึ่งเป็นห่วงที่นำมาบัดกรีติดกับเหรียญในภายหลัง แต่สิ่งที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้ทรงคุณค่าและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีกคือ เรื่องราวของพิธีพุทธาภิเษก ข้อมูลที่น่าเชื่อถือและปรากฏอย่างสม่ำเสมอคือ การมีส่วนร่วมในพิธีปลุกเสกของหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติการาม ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงเก่า การที่พระเถระระดับนี้มาร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิต ถือเป็นการรับรองพุทธานุภาพของเหรียญรุ่นนี้ได้ดีที่สุด แต่ยังมีตำนานที่เล่าขานกันถึง มหาสังฆาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ ที่มีพระเกจิอาจารย์กว่า หนึ่งร้อยแปด รูปจากทั่วประเทศมาร่วมพิธี อาทิสมเด็จพระสังฆราชแพ้วัดสุทัศน์ หลวงปู่ฉุกวัดปากคลองมะขามเท่า หลวงพ่อจาด หลวงพ่อจง หลวงปู่เผือก หลวงพ่ออี และอีกมากมาย แม้รายนามเหล่านี้จะปรากฏแตกต่างกันไปในแต่ละแหล่งข้อมูล และอาจมีการผูกโยงกับพิธีใหญ่ในยุคใกล้เคียงกัน แต่ปรากฏการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาอันสูงสุด ที่ผู้คนมีต่อเหรียญรุ่นนี้ เป็นการเสริมบารมีเชิงตำนานที่เกิดขึ้นกับวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์หลายรุ่นในอดีต เหรียญพระพุทธชินราชปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เลื่องลือในพุทธคุณครอบจักรวาล โดยเฉพาะด้านแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี มีเรื่องเล่าถึงปาฏิหาริย์คุ้มครองทหารหาญในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาแล้ว ทำให้เหรียญรุ่นนี้เป็นที่ต้องการอย่างสูง และยังคงเป็นที่แสวงหาของผู้มีศรัทธามาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีเหรียญอีกรุ่นที่สำคัญ คือเหรียญรูปเหมือนปีพุทธศักราช สองพันสี่
ร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกที่เป็นรูปเหมือนของท่าน แม้จะสร้างขึ้นหลังจากท่านมรณภาพไปแล้ว โดยมีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นประธานปลุกเสก เหรียญทั้งสองเหรียญนี้สะท้อนวิวัฒนาการแห่งศรัทธา จากการบูชาผ่านสัญลักษณ์ของพระพุทธองค์ สู่การเคารพในรูปของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มรดกอันสำคัญที่สุดของหลวงพ่ออ่ำอาจมิใช่เพียงวัตถุมงคลที่จับต้องได้ หากแต่คือการสร้างและหล่อหลอมศิษย์เอก ผู้สืบทอดสายธรรมและวิทยาคมได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือหลวงพ่อขัน อินทปัญโย แห่งวัดนกกระจาบ หลวงพ่อขันไม่เพียงเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่ออ่ำเท่านั้น ท่านยังได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ฉุก วัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกด้วย ทำให้ท่านกลายเป็นผู้แตกฉานในสรรพวิชา จากสองสายธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคสมัย ชื่อเสียงของหลวงพ่อขันโด่งดังไปทั่วประเทศ วัตถุมงคลของท่านไม่ว่าจะเป็นเชือกคาดเอว เสื้อยัน หรือเหรียญรุ่นต่างๆ ล้วนเป็นที่ต้องการและเลื่องลือในพุทธคุณอย่างสูง เกียรติคุณของท่านได้รับการยอมรับในระดับชาติ ถึงขนาดได้รับนิมนต์ให้เข้าร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งประวัติศาสตร์ ณ วัดราชบพิตรในช่วงสงครามอินโดจีน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารหาญ ความยิ่งใหญ่ของศิษย์
ย่อมสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของพระอาจารย์ การที่หลวงพ่อขัน พระเกจิระดับประเทศ ยอมรับนับถือหลวงพ่ออ่ำเป็นพระอาจารย์ ถือเป็นการรับรองสถานะและภูมิธรรมของหลวงพ่ออ่ำได้อย่างดีที่สุด เป็นการยืนยันว่า พระอาจารย์ผู้สร้างยอดคนเช่นนี้ได้ จะต้องมีบารมีและวิทยาคมสูงส่งเพียงใด อิทธิพลของหลวงพ่ออ่ำจึงมิได้จบสิ้นลงที่ตัวท่าน แต่ได้ถูกส่งต่อและขยายผลผ่านเกียรติคุณของศิษย์เอกผู้นี้ สืบต่อไปในสายทานแห่งวิทยาคมแห่งกรุงศรีอยุธยา ท่านคือพระอาจารย์ของพระอาจารย์ ผู้สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ไว้แก่แผ่นดิน หลวงพ่ออ่ำอินทปัญโยแห่งวัดวงค้อง คือภาพแทนอันสมบูรณ์ของพระเกจิอาจารย์ในอุดมคติ ผู้ซึ่งคุณธรรมส่วนตนและพลังอำนาจทางจิตวิญญาณได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ชีวิตของท่านคือบทพิสูจน์แห่งเมตตาธรรม ผ่านการเป็นผู้รักษาเยียวยา และความกรุณาต่อสรรพสัตว์ ตำนานของท่านยังคงถูกเล่าขาน พุทธานุภาพในวัตถุมงคลยังคงปรากฏ ความเคารพศรัทธาในองค์หลวงพ่ออ่ำที่ยังคงไม่เสื่อมคลาย คือเครื่องยืนยันว่า ชีวิตที่เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญาญาณอันสูงส่งนั้น สามารถทิ้งร่องรอยแห่งคุณงามความดี และพลังอันเป็นมงคลไว้บนโลกนี้ได้อย่างไม่มีวันจางหาย
หลวงพ่ออ่ำอินทปัญโญมิได้เพียงสร้างพระเครื่อง หากแต่ได้สร้างพระในหัวใจของผู้คนทั้งแผ่นดิน